สถานที่ต่อไป อยู่ข้างหน้าเรานั่นเอง นู่น ไปอีกนิดนึง ตรงนี้เป็นถนนข้าวหลามนะ อีกนิดนึง เห็นแล้ว ตลาดปลาบางแสน ถนนข้าวหลาม นี่ เสียบด้านหน้าได้เลยมอไซค์ เออ นั่นแหละเสียบเลย สวยๆ เก๋ๆ มาตอนเที่ยงเที่ยงบ่ายๆนั่นแหละคนไม่เยอะ นี่ ตลาดปลาบางแสน สองพันยี่สิบห้า นี่ชอบมากคนกำลังไม่เยอะ เข้าไปดูกันเลยดีกว่า
นี่ไงปลาคาร์ฟ
ใช่
มาเจอสักที
ปลาตัวผู้
ทำไมอ่ะ
ปลาคาร์ฟ <laughs> ปลาค่า
ถ้าปลาตัวเมีย
<laughs> ไว้
จะ
อันนั้นปลาอะไรอ่ะ แซลมอนเหรอ
ปลาหัวมึง
เออ ปลาไปนู่น นั่งรถไฟฟ้าได้นะ
ไปไหมล่ะ
กลับกรุงเทพรถไฟฟ้า ไปรถเมล์จะกลับรถเมล์ก็ได้นะ มีหลายรถให้เลือก เฮ้ย ทางม้าลาย
เอาไปนั่งชมบรรยากาศ
เอาไว้ถ่ายรูป สวยๆ ร้านของกินเนาะ ตอนนี้คนยังไม่เยอะนะ เรารีบมากัน เดี๋ยวคนเยอะมันจะเบียดถ่ายไม่สะดวก นี่ดอตลาดปลาใต้ มุมนี้ก็สวยนะ หามุมสวยๆ เอ้ย <laughs>
ไป
ทำไมส้มอยู่ในตู้อ่ะ อ๋อน้ำส้ม
ที่นี่มีแต่ของฝาก
ใช่
เนี่ยเข้าไปฝากได้ แบกกลับบ้าน
อารมณ์เสีย
<laughs>
เออ
เคยเล่นไหมสมัยเด็ก
เคยแต่มันมันเป็นตู้อีกแบบหนึ่งสีแดงๆตู้เหล็ก
เออ เจ๋ง
<laughs> หนีกล้องทำไม
มึงจะเดินวนทำไม
กินน้ำไหม
ฮะ
เนี่ยเป๊ปซี่สักแก้วหนึ่งโค้กแก้วหนึ่ง
น้ำอะไรอ่ะ เออเป๊ปซี่ โค้กแก้วหนึ่ง
มาสั่ง
แก้วละสามสิบ
ซูชิ
นี่
เห็นแล้ว ซื้อไปนั่งกินป่ะล่ะ
อร่อยทีได้
เอาไหมซูชิ กุ้งถัง ผัดไทยผัดไทยแปดสิบ หอยทอดแปดสิบ
ผัดไทยห้าสิบ
เอาส่วนหนึ่งร้อย ผัดไทยไม่ใส่กุ้งไงห้าสิบถ้าใส่กุ้งก็แปดสิบ
อ๋อ หนึ่งร้อยอ๋อ
เอาผัดไทยกุ้งสดหนึ่ง อ้าวอะไรเอ่ย
อยากได้อส่วน
อ๋อส่วนหนึ่งอ่า นั่งตรงนี้
ข้างถัง
เออนี่แหละ บรรยากาศรอบๆตรงนี้ที่เรานั่งกินอาหารกัน อ้ามาแล้ว
ปรุงอะไรไหมอ่ะ
ไม่ ผัดไทย อันนี้ออส่วน กินละไม่สนใจละ
เออ หิวมากๆตัดออก
เออ โอ้ยควันฉุยเลยอ่ะ
เห็นหัวกูนิดนึง อย่างนี้เหรอ
อาหารมาทางนี้ กินให้ดูนะจ๊ะนี่กรุ้งโอ้โหควันขโมงเลย อืม เราอยู่หวานหวาน
โอ้ยคนเริ่มมาแล้ววะ
อืม แอบชิมออส่วนหน่อย
ชิมเลยจ้ะ
เอาส่วนเอาส่วน
โอ้ย
อืม อืม ดีอ่ะ
ดีปะ
อืม
โอ้ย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 ปาก ห้าจี อีกแล้วเหรอ
<laughs> หอมหอยมาก หอยนางรมอร่อยมาก อีกทีหนึ่ง เต้าหู้เต้าหู้
อืม
เป็นไง
อืม
รู้นานเหลือเกิน
มันแบบ หอมแบบเขาเรียกว่าอะไรอะหอมกระทะเหรอ
อ่า กินเสร็จแล้วอุ้ยร้านนี้ก็น่ากิน กะเพรากะเพรา ไปกันต่อ ข้างหลังมีห้องน้ำเหรอ
โอ้หายไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เออ หายไปหลายร้านเลย กุ้งเป็น เบลเลอร์เลยอ่ะ อ้วนปักเลย
นี่โลละสามร้อย
อืม นึ่งไม่ได้เหรอต้องย่าง
ได้อยู่
สี่ร้อยแปดสิบ นี่เป็นๆเลย เฮ้ย ดูดิไอ้
อืม เป็นนิดนึง
ไอ้ ด้านหน้าไม่ใช่หน้าด้าน
เฮ้ย
ไอ้โอนิชิวะ แปดสิบเก้า ปูม้า สี่ร้อยห้าสิบ
มันก็คือตลาด
จะไปฝั่งนู้น
อ่า
คนเยอะมากเลยโอ้ยหมึก เจอหมึกอีกแล้ว เอ้ย ที่นั่งกินเยอะมาก ห้าสิบบาท
เออ
ฝั่งนี้ต้องเป็นสีเขียวอะล่ะ
ใช่
เออ คิรินทาว เข้าห้องนู้นดีกว่าตรงนี้เพลงดัง <laughs> แต่ว่ามันก็ดังไปทั่วแหละเนอะ
ใช่
ลำโพง
เปิดร้านเดียว เปิดอยู่ข้างหน้า
นี่อะไรอ่ะน่ากินจังเลยอ่ะ
เออ
เป็นเนื้อวัว ชิ้นละหกสิบเก้าบาท
มีราดข้าวด้วยร้อยแปดสิบบาท
เหรอ อืม ไส้กรอก ไม้บะเอฟ หอมหอม มีติมด้วยมีข้าวโพดด้วย
เฮ้ย
ติมซุปข้าวโพด
จะเอาข้าวโพดมายั่วกู
นี่ไอติมชาเขียวป่ะมัทฉะ สตรอเบอรี่ หกสิบเก้าบาทน่ากินเนาะ
สองไม้หกสิบเก้า
อืม มาแล้วเจ็ดสิบเก้า โอ้มีแต่ของน่ากิน ตรงนี้ก็สวยนะ มุมสวยๆเยอะจังเดี๋ยวนี้เขาทำใหม่ไปเรื่อยๆเนาะ
ใช่
อ่ะเข้าไปข้างใน
ทำที่ให้คนมาเช็คอินกัน
เฮ้ยขวดอะไรอ่ะ
อุ๊ย
ไอ้
พูดได้ปะออกอากาศได้ปะ
ไม่ได้ ไม่ดีนะ ตรงนี้ก็จะมีเพลงฟังนั่งชิล เออ กระพงกระพุน สุดยอดดีมากทุกคน นี่ สุกี้ผัดแห้งน่ากิน เจ็ดสิบเก้าบาท อุ้ยเราน่าจะมากินตรงนี้เนาะ ไปกินผัดไทยแล้วไง สุดยอด มุมนี้ก็น่านั่ง เออ
อุ้ย
แซลมอน เนอะน่ากินหมดเลยอ่ะ <laughs> นี่ของน่ากินแก ทายากิ อะไรอ่ะมีฟองด้วยอ่ะ บัตเตอร์เบียร์ เออเนาะ ไอติมเป็นรูปตลาดปลาบางแสนน่ารักนะ
เออ
เออทางด้านหน้าที่เราถ่ายไปเมื่อกี้ ไปทางนี้ต่อ เลิศมากเลยทุกคน ตลาดสวยๆ เอาไหม ชิ้นละสามห้าสามชิ้นร้อย โอปันยากิสามชิ้นร้อย
หน้าไผ่
น่ากิน สามชิ้นร้อย
อืม
เอ้ย นี่อะไรอ่ะนี่เป็นแผ่น
บะหมี่แผ่น เงี้ยว
เนอะ
แม่ค้าบอกเงี้ยว
เหรอ
ขนม
ลองงี้ เนอะเรากินกับเขาไม่เป็น
เป็นอย่างในรูปปะถ้าเป็นอย่าง
ติม เออ เจออีกแล้วแจงรอนเออ
เออ
ใช่ สิบห้าบาทเอง ถูกนะ น่ากิน ดีจังเออ สุดยอด นี่ ขนมญี่ปุ่น
เนี่ยเหรอ
เออเห็นปะใส่ญี่ปุ่นหมดเลย
อืม
สตรอเบอรี่
เฮ้ย
โมจิ พิซซ่า homemade อืม
ผัก
สวยๆ
จะวนตัวกูทำไม
<laughs>
ดีมาวนตัว
เฮ้ยหลายๆมุมไง
กูก็งงจะวนทำไมวะ
น้ำเลมอน
มึงหลบใคร
<laughs> เฮ้ย
มาวนอยู่หลังกูเนี่ย
ตรงนี้เป็นที่จอดรถ
แต่ช่วงเย็นคนน่าจะเยอะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ ตอนนี้ครับยังเที่ยงยังบ่ายอยู่ แดดร้อน นี่เนาะ ต้องถ่ายรูปป่ะล่ะ สวยอยู่ เนาะ ประมาณนี้ตลาดปลาบางแสนล่าสัตว์
สุด
ได้ ก็ยังไงก็ มาเที่ยวกันได้นะทุกคน เดี๋ยวไปหาที่เที่ยวกันต่อ
เออ หมุนเข้าไปหมุนเข้าไป